อุ้ย นี่นะคะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุนะคะ นี่นะคะป้าสุกำลังจะพาน้องๆ FC จากนครสวรรค์นะคะ ไปหาหอยทรายหอยหลอดไปดู ป้าสุลืมเอาที่หยอดหอยหลอดมาอยู่ที่หน้ารถ
ถ้างั้นผมก็จะไม่ได้เห็นหอยหลอด เราจะได้แต่หอยอะไร
ใช่ ก็จะเป็นหอยทรายนะคะ เดี๋ยวนี้พาน้องๆเขาดูหอยทราย
อ๋อครับ
ก็จะเป็นการ มาจากนครสวรรค์นะคะ
ไปไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลเนี่ยแถวๆเนี้ย และเดี๋ยวน้องผู้ชายเขาจะเดินไปเอาปูนที่หน้ามอเตอร์ไซค์ป้าสุมาให้นะคะ ก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะเอาให้น้องเขาดูว่ารูหอยหลอดเป็นยังไงสัก 2-3 รู นี่นะคะ
เหมือนเลยบอ
นี่นะคะ บอกน้องเขาเอาขุดเลย นิดนึงเปิดอีกนิดนึง ทีเนี้ย หยอดให้ตรงรู อีก
อุ้ย โอ้ย ชัก ยอดดิ มีชักด้วย
น้ำเขายังลงไม่สุดนะคะ ก็เป็นการเรียนรู้ของ FC จากนครสวรรค์นะคะ วันนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีแดดนะคะ รูหอยหลอดก็เลยไม่ค่อยเปิด ก็จะเห็นเป็นบางรูเพื่อให้น้องเขาได้เรียนรู้นะคะ ดูเป็นยัง
นี่นะ
มองหาอีกสิ
เฮ้ยน้ำมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่รูข้างๆใช่
ใส่
ค้อนไม่ใช่ไม่ใช่ค้อนป้าเอาไม้นี่
เฮ้ยสองเป็นนี่
เอามาต่อยหอยหลอดเดี๋ยว
นี่มันต่อยมันยังไง
ป้าสุก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะป้าสุพูดผิดจะเอาค้อนมาต่อยหอยนางรมบอกเด็กๆว่าเอาค้อนมาต่อยหอยหลอด
พาน้องๆเขาหาหอยแล้วน้องเขาไม่มีอุปกรณ์มา
เด็กก็นั่งงงจะเอาค้อนมาต่อยหอยหลอดยังไง
นะคะ
พูด
เอ๊ะ ให้ผมพูดแล้วผมจะรู้ไงอันไหนคือหอยอ่ะ
ขูดไปเถอะเดี๋ยวก็เจอ มีดุ FC
นะคะ
ขูดไปเดี๋ยวก็เจอ ลมทะเลก็แรงมากเลยนะคะท่านผู้ชม FC มาจากไหนกันคะ
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์นะคะ อันนี้เป็นการหาหอยครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ
ยังไม่เห็นไหมเนี่ย
เนี่ย ก็จะเป็นเด็ก
ยังใหญ่
รุ่นๆนะ มาจากนครสวรรค์กัน นี่ อ่ะ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย นี่นะคะก็จะได้เป็นหอยเปลือกแข็งนะคะ
อันนี้ตาย อันนี้มีแถบเดียว
เด็กๆเขาก็จะสนุกกันนะคะ
อะไรอ่ะ ยังครับ อะไรวะ
นี่นะคะ
อะไรอ่ะ
นี่นะคะ
โอ้ยแจ็คใหญ่จังแจ็ค
อย่างนี้เลยอ่ะ
น้องๆเขาดีใจมากเลยนะ
แจ็คพอตเลยอย่างงี้แจ็คพอตเลย มีไหม
ร้องกันลั่นทะเลเลยนะคะท่านผู้ชม
มีอีกไหม
อันนี้นะคะ วันนี้อากาศขมุกขมัวนะคะ และน้องเสื้อแดงเขาก็เจอปอกของหนอนทะเลนะคะ ก็จะมีการสงสัยว่าคืออะไร ก็จะเกิดการเรียนรู้ น้องเขาก็พยายามที่ว่าจะหาหอยหลอดนะคะ แต่ว่าป้าสุก็บอกไปแล้วนะคะ ถ้าแดดไม่ร้อนอากาศไม่ดี ปากหอยหลอดเขาจะไม่ค่อยเปิดแต่ และป้าสุก็ให้น้องๆเขาได้เรียนรู้นะคะ ให้เขาได้ดูว่าปากหอยหลอดเป็นยังไง ก็จะปล่อยให้เด็กๆเขาได้สังเกตนะคะ
ตัวใหญ่เกินเนี่ย
นี่นะคะ
เหมือนท้องเลยปะ
เป็นปูดำนะคะ ตัวใหญ่มากเลยแต่ว่าเขาตายแล้วนะคะ
ยังใหญ่อะ
ก็
กล้ามยังใหญ่อ่ะ
ถ่ายรูปไหม
กล้ามใหญ่มาก
กล้ามเบลเลอร์เลยเนี่ย
ถ่ายรูปไหมไปดูดิ
อุ้ย
นี่นะคะ
ใหญ่เกินนี่นี่นี่
นี่
เฮ้ยมันแตกเปล่า
ให้กล้องดูให้กล้องดูให้กล้องดู
ให้กล้องดู
โอ้
หอยอะไรหอยอะไร
อันนี้เขาเรียกหอยอะไร
หอยเปลือกแข็ง และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสอนน้องๆเขานะคะ ให้รู้จักกับรูหอยหลอด ดูรูหอยหลอดให้เป็นนะคะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะคะ แล้ววันข้างหน้าเขาอาจจะรักทะเลและอยากจะอนุรักษ์ ถ้าเขาเติบโตไปมีครอบครัว เขาอาจจะกลับมาที่ประแสอีกครั้งหนึ่งนะคะ